ไปดูกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกครับเขาใช้ชื่อกิจกรรมว่าเคารพธงชาติ จังหวัดพิษณุโลกบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ คุณสุพรรัตน์วัฒนดำรงนะครับ ผู้ช่วยจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกพร้อมรายงานอยู่แล้ว เชิญรับชมครับ
แสดงการเคารพธงชาติ เอา ตรง ตรงหน้าเอียด
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เสียงเพลงชาติที่กึกก้องดังกังวานของผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่นำโดยนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในสัปดาห์แรกของการทำงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ หนึ่งในนโยบายสำคัญของชาติ
นอกจากเคารพธงชาติแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีการสวดมนต์นะครับแล้วก็แผ่เมตตา นะครับรวมถึงการกล่าวคำปริญาณนะครับในเรื่องของ การที่ระลึกถึง บรรพบุรุษที่ได้รักษาชาติบ้านเมืองไว้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราทำอยู่เป็นประจำเนี่ยก็จะรู้สึก ซึมซับเข้าไปในจิตสำนึกส่วนลึกนะครับก็จะทำให้คนเนี่ยยึดมั่นในเรื่องของสถาบันหลักของชาตินะครับ
กิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธงนอกเหนือจากการได้แสดงออกถึงความจงรักภักดียังเป็นการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติราชการในแต่ละสัปดาห์อันจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและเสริมสร้างความรักความสามัคคีในองค์กรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนโดยทั่วไป
เคารพธงชาติ แปดโมง แล้วก็ต่อด้วยการทำงาน ซึ่งราชการก็คือปฏิบัติหน้าที่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ การแสดงออกแบบนี้ก็จะทำให้คนรุ่นหลัง เยาวชนรุ่นหลังๆอ่ะได้เห็นวินัยปฏิบัติ ของราชการไทย ว่ามีแบบแผนที่ดี
แสดงออกในการรักชาติ รักพระมหากษัตริย์ คือสร้างความสามัคคีในประเทศของเรา
จังหวัดพิษณุโลกจึงได้จัดกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติทุกเช้าวันจันทร์ของทุกสัปดาห์เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และการเป็นข้าราชการที่ดี โดยขอให้ข้าราชการและบุคลากรในหน่วยงานที่ปฏิบัติงานอยู่ในอาคารศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกเข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระและกล่าวปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดีที่บริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกในเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลก รายงาน